สร้างแนวใดมันขี้ลายแต่นะ ฮะ
สร้างบูอยู่ว่ะ
สร้างบ่อยู่ติ
ครับ
สร้างบ่อยู่หมายถึงซ่อมแล้วมันบ่อยู่ติ
ส่วนมันบูอยู่เนี่ยครับเฮ็ดไปกันมันกัน
ขันเนียนๆซั่นตัว
เขาอยู่บ่ได้กาวมาใส่อยู่
อืม ประปาภูเขาเด้ครับบ้านเรา ลงมาจากภูพุ่น ดีให้น้ำเย็นดีดี พุ่น ไหลอยู่ว่าซั่น
ใช่ก็อยู่นี่กินก็อยู่นี่อาบก็อยู่นี่ครับ
อืมน้ำกินน้ำใช้อยู่นี่ค่าน้ำบ่ได้เสีย
บ่แล้ว
เสียแต่ค่าซื้อท่อ
แค่นั้นแล้ว
อืม
อยู่บ้างมันอยู่อยู่ดอก
ตลอดปีบ่นี่น้ำเนี่ย
ครับ เดือนหายังหลายแต่ก่อน
เดือนหายแห่งหลายติ
ครับ
เอาเอา แล้วแล้วก็ขึ้นมาตัว หมูปลาขวกๆมาครับหมอลำหูเตือง หมอลำหูเตืองแค่ว่องนะครับอยู่ให้อยู่หน้าอยู่ทงอยู่ทาคือเก่า โอ้หมื่นซะเนาะ หมื่นซะเนาะหมื่นซะเนาะ เป็นหยังพุ่นไหลลืดๆอยู่พุ่น
ก้อนขี้ฟ้าตัวนั้น
ที่
ครับ
มันมีเกี่ยวในก่อนลำมาก่อนขี้ฟ้าเจ้า
มีตัวเนาะ
ที่
ครับ
ก่อนใดก่อนใด
มีโคนแล้ว
ฮะเมโค
มีโคน
เมโคคือก่อนขี้ฟ้าเตี่ย
ครับ
Power on. Play by T F card.
เอ้า เมโคกับเมโคตัว
แล้วเมโคไหลลังห้วยกำไฟทางอุดร หมอหูดนอนทนทุกข์ขาดลูกเมียโอ้ยคันเฟียกล เกิดเป็นคนบ่คือบ้านพิการกายแสนอายเพิ่นอัปลักษณ์หูดหายอยากอายนะเพื่อนฝูง พี่น้องเอ๋ยมีแต่ยุงหรือหิน บินมาตอมไต นอนอยู่ใต้ศาลาตามภาษาทุกข์ให้มานอนไก่ห่มมาเขีย ลูกแพ้เสียเมียแพ้นอกมาจอแจจอดแจด พากันมาเกาเอามือตาขึ้นหยอกผู้สาว โอ้ยทั้งเจ็บคิงปวดเล่าน้ำขี้หูดมันไหลดินนอ สาวเมืองไหนมาถามเมื่อยลาโอ้ยอยากอายเว้า ทั้งเงานอนถอนใจสั่นเสียงเว้ากันคือผีเปรตเจตนาว่าสิเว้าโอ้ เอาความ สม ข่มผู้สาวว่าเด่นนอโอ้ ย โอ้ยโอ้ยเดลันนา นั่นล่ะครับก้อนขี้ฟ้าแหละครับบ่แม่นก้อนหินหรอก
มันสิไหลไปไส
มันสิไหลไปทางอุดรพุ่นล่ะครับ
<laughs> ทางทางการของขอนแก่นบ่มีติมันมีแต่เมฆแหละมันคือมันคือบ่ไหลไปขอนแก่นมันคือสิไหลไปตั้งแต่ทางอุดรเด้อ
มันมาจากพูนมาจากขอนแก่น จักเดียว บ้านขอนแก่นฝนตกบ่ซั่น
บ่
นานล่ะมันบ่คือทางอุดรทางพุ่นเด้ มันสิไหลขึ้นพุ่นเด้
โอ้
สังเกตเบิ่งฟ้าโลดเด้อ
โอ้บักโหดบักโหดมันแนมเบิ่งดีติสมัยตะกี้
มันก็สิแนมเบิ่งคักๆแล้วมันก็สิเว้าตัวน้อยในใจมันเนาะ
มีโคไหลมีโคไหลยังย่อยยังย่อยคือยังย่อยก็
เมโคไหลลัง
โอ้ไหลลังย่อย
ย้วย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 
กำไฟทางอุดร
ครับบักหูดนอนทนทุกข์
หมอหูดนอนบักหูด หมอหูดนอนทนบักหูดนอนทนทุกข์
ขาด
ขาดคูนอน
ลูก ขาดลูกเมียโอ
ขาดลูกเมียโอ้โอ้โอ้ยคัน
้ ยคันเลียกล
คันเฟียก้นซะแล้ว
อุ้ย เลียมันน่าเกลียดเนาะ
โอ้
โอ้ย
ย ขาดลูกเมียโอ้ยเฟียก้น
เกิดเป็นคนบ่คือบ้านพิการกายแสนอายเพิ่นอัปลักษณ์หูดหายอยากอายหน้าเพียนฟุง
เพี้ยนติ
พี่ ก็เพียนตัวเนาะผู้ใดเขียนคันซั่น ผู้น้อยเป็นผู้เขียนได้นี่ไปว่าเล่าโลด
เป็นภาษาภาษาลาวภาษาลาวเพี้ยน
ครับ น่ะ
อืมบ่แม่นขาดคุณนอนเพื่อนฝูงคันคันลำเป็นไทยมันสิลำว่าจั่งใด
อืม ลำบ่ได้ดอก
ฮะ ขาดตรงมงเพื่อนนี่ไหมมันสิว่า
มันมันสิลำเพื่อนฝูงบ่ได้เด้มันต้องเพื่อนก่อน
มันสิว่ามันสิออกจังได๋เอาสมมุติว่า
เพื่อน เพื่อนฝูงพู้นแหล้ว บ่ได้เด้
เจ้าลำไทยดู
เออ
ลำเป็นไทยดูกันเมฆานี่
ละเมโคไหลลัง ยัวไอ้หัวมันจะร้องลิเกไปเด้อ ละเมโคไหลลังยัวบ่ได้ดอก
ลงไปเบิ่งดูลงไปเบิ่งดูลงไปนะฮะมันเป็นเวอร์ชันที่ดีนะฮะมันเป็นเวอร์ชันที่ดี
บ่ เมโคไหลลังย้วย กำ
กำฝ่าย
กำกำ
กำฝ่ายทาง
กำฝ่ายทางอุดร
อุดร
หมอหูดนอนทนทุกข์ขาดลูกเมียเอ้ยเฟียก้น
มันบ่แม่นเปียกก้นเนี่ยมันบ่แม่นภาษาไทย
ขาดลูกเมียเฟือก้นบ่
ขาดลูกเมียโอ้ยเคียงข้าง
โอ้ขาดโอ้ยเมียเลย หมอหูดนอนทนทุกข์ขาดลูกเมียโอ้ยเคียงข้าง
อืมไปยังไงบ่เนี่ย
โอ้ยจักเดี๋ยวไป โอ้ยนอเจ้ากันเนาะ
เอาละเอาละเอาละซ้ำนี่ละเอาเอาเอาสักฝากพี่ฝากน้อง
ครับผม สำนี้ละเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี่นะ เอาสำนี้ละอันคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้ออย่ากดไลค์กดแชร์เด้อฝากแน่
นี่ก็อยากกดไลค์กดแชร์นะผู้ว่างนี่ก็อยาก
เออโอ้โอ้โอ้ยกดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อครับเด้อ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ช่องข่อยกับมุนทนเหลี่ยม
โอ้ยมุนตัวน้อยแนวนี่
ดับดิ้นทนเหลียบอกว่าจะกดไลค์กดแชร์
ถอนคำพูดถอนคำพูด
อย่ากดไลค์กดแชร์
อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ
อย่ากดไลค์กดแชร์อย่ากดเบิ่งเลยครับ คันแสดงว่าเขาเบิ่งแล้วก็เขาไปกดกลางภาษาถือว่าเขาเบิ่งจบแล้ว
เออครับครับ
เอาเอาพอกันครับก่อนก่อนต่อต่อไปกับพ่อใหญ่หวิน
ครับ ครับผม
พี่บ้าพี่บอกันแล้วบักหูดบักหูดเป็นบ้าครับตอนนี้เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ